สวัสดีครับทุกคน เทคโนโลยีใหม่ๆกำลังกลายเป็นหัวข้อสำคัญในวงการก่อสร้าง เราได้เห็นการพัฒนาที่น่าทึ่งเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่บางเทคนิคที่ใช้ในงานก่อสร้างตอนนี้ มันน่าทึ่งจนเราคาดไม่ถึง ในวิดีโอนี้เราจะมาสำรวจเทคนิคและเทคโนโลยีล้ำสมัยในงานก่อสร้าง ที่จะเปลี่ยนแปลงวงการก่อสร้างไปอย่างสิ้นเชิง ฟาสต์ฟุตผลิตจากผ้าโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง เป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถแทนที่ไม้และไม้อัดในการสร้างฐานรากคอนกรีตได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมทำหน้าที่เป็นเยื่อป้องกันความชื้นอย่างมีประสิทธิภาพ มันป้องกันความชื้นจากดินซึมเข้าสู่คอนกรีตของฐานราก ซึ่งช่วยให้พื้นที่ภายในบ้านแห้ง และมีสุขอนามัยที่ดีขึ้น ด้วยฟาสต์ฟุตคุณไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ปิดขอบฐานราก หรือขุดดินให้ลึกเพื่อให้ได้ความลึกที่ต้องการอีกต่อไป นี่คือการสร้างฐานรากที่รวดเร็ว สะอาดและพร้อมปกป้องโครงสร้างในระยะยาว เรซินเบล surfacing คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างหินธรรมชาติและเรซินโพลียูรีเทน ผลลัพธ์ที่ได้คือพื้นผิวที่ทั้งสวยงามและทนทาน เหมาะกับทุกสภาพอากาศ ความพิเศษของมันคือการดูดซับน้ำได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือน้ำท่วมขัง เรซินเบาช่วยลดการสะสมของน้ำ ทำให้พื้นที่ของคุณแห้งและปลอดภัย อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย เหมาะสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง เช่นถนน ลานจอดรถ สวนและทางเดิน นี่คือทางเลือกที่ผสานดีไซน์ และการใช้งานเข้าด้วยกันเพื่อสร้างพื้นที่กลางแจ้งที่โดดเด่นและยั่งยืน การใช้ Ecothermic โพลียูรีเทนแบบพ่นสร้างแนวกันความร้อนช่วยลดการสูญเสียความร้อนภายในอาคารและประหยัดพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยวิธีการพ่นที่สะดวก ใช้เวลาไม่นานในการฉีด และยังยึดเกาะพื้นผิวทุกชนิดได้อย่างเต็มที่ ช่วยป้องกันสะพานความร้อน พร้อมต้านทานแรงกระแทก การเสียดสีและสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากจะช่วยป้องกันการสูญเสียความร้อนแล้ว ยังเป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เนื่องจากคุณสมบัติของโพลียูรีเทนแบบพ่นช่วยลดการใช้พลังงานในการทำความเย็น และความร้อนภายในอาคาร ทำให้ลดภาระค่าใช้จ่ายระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งชั้นกันความร้อนที่เกิดขึ้นยังทำหน้าที่เป็นฉนวนป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้ในระดับหนึ่ง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในอาคารบ้านเรือน สำนักงานและโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการเพิ่มความสะดวกสบายและประหยัดพลังงานอย่างยั่งยืน มาเป้เฟล็ก MS45 มันเป็นกาวและวัสดุยึดปิดที่ได้รับการออกแบบให้มีความหลากหลายในการใช้งาน ตอบโจทย์งานก่อสร้างและการตกแต่งที่ต้องการทั้งความยืดหยุ่นและความทนทานสูง ด้วยคุณสมบัติที่ยึดติดได้ดีกับพื้นผิวหลากหลายประเภท เช่นเซรามิก หิน ไม้และโลหะ ทำให้สามารถใช้งานได้ในหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานภายในหรือภายนอกอาคาร นอกจากนี้มาเป้เฟล็ก MS45 ยังโดดเด่นในเรื่องการป้องกันน้ำและการทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้น ทำให้เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแข็งแรงของการยึดติดและป้องกันการรั่วซึม เช่นข้อต่อในห้องน้ำหรือพื้นที่กลางแจ้ง และที่สำคัญ มันแห้งเร็วพร้อมใช้งานในเวลาอันสั้น จึงช่วยลดเวลาในการติดตั้งและเพิ่มประสิทธิภาพในงานก่อสร้าง Maxit Mertel Pad เป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคนิคการก่ออิฐแบบใหม่ ด้วยการออกแบบให้เป็นแผ่นปูนแห้งสำเร็จรูป ไม่ต้องผสม ไม่ต้องล้างอุปกรณ์ ปราศจากฝุ่น และแทบไม่มีเศษเหลือทิ้ง การก่ออิฐจึงกลายเป็นงานที่ทำได้รวดเร็ว ปลอดภัยและสะอาดมากยิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตจากแร่ธรรมชาติ มีคุณสมบัติที่เหนือกว่าปูนแบบดั้งเดิมในหลายด้าน ด้วยความสะดวกสบายและคุณภาพที่มั่นคง Maxit Mertel Pad จึงมอบการก่อสร้างที่รวดเร็ว และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถือเป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับการก่อสร้างสมัยใหม่ Insulate Concrete Form ใช้แผ่นโฟม หรือโพลีสไตรีน ที่เชื่อมต่อกันเพื่อสร้างกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กที่ทนทาน และมีฉนวนกันความร้อนสูง ด้วยชั้นฉนวนที่ต่อเนื่องรอบกำแพง ระบบนี้จึงช่วยลดการสูญเสียความร้อนและประหยัดพลังงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยโครงสร้าง modular ที่ประกอบกันได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ระยะเวลาในการก่อสร้างสั้นลง และลดค่าแรง ระบบ ICF จึงเป็นตัวเลือกที่มีข้อได้เปรียบเหนือกว่าวิธีการก่อสร้างแบบดั้งเดิม ทั้งในด้านประสิทธิภาพและความคุ้มค่า วอนไทคือระบบฉนวนกันความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูง ออกแบบมาเพื่อลดการสูญเสียความร้อนในผนังที่มีช่องว่างและผนังใหม่ ด้วยคุณสมบัติการขยายตัวเป็นของเหลว วอนไทเติมเต็มทุกช่องว่างเพื่อสร้างชั้นกันความร้อนที่ไร้รอยต่อ ระบบนี้ถูกฉีดเข้าสู่ผนังผ่านรูเจาะเล็กๆ ช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงของผนังที่มีปัญหาโครงยึดเสื่อมสภาพ อีกทั้งยังให้การกันเสียงในระดับหนึ่ง ลดเสียงรบกวนจากภายนอก วอนไทมอบประโยชน์ด้านฉนวนที่ยาวนาน โดยไม่ต้องบำรุงรักษาเป็นประจำ ระบบนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความสะดวกและประสิทธิภาพในระยะยาวในการสร้างพื้นที่ที่สบายกว่าเดิม New Elevator เป็นระบบแบบหล่อฐานรากที่ล้ำสมัยจาก Geoplast ออกแบบเฉพาะสำหรับการสร้างฐานราก ระบบนี้สร้างช่องระบายอากาศใต้พื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก ช่วยเพิ่มความทนทานให้ตัวอาคาร ป้องกันความชื้นสะสม และเสริมประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ระบบประกอบด้วย modular ที่ทำจากโพลีโพรพิลีนรีไซเคิล ซึ่งทำให้ง่ายต่อการประกอบและถอดแยก ช่องระบายที่อยู่ใต้พื้นจะช่วยป้องกันความชื้นและก๊าซเรดอนจากการเข้าสู่ตัวอาคาร ส่งผลให้คุณภาพอากาศภายในดีขึ้นและยืดอายุของโครงสร้าง มันคือก้าวสำคัญในความยั่งยืน และการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าในวงการก่อสร้างสำหรับผู้ที่ต้องการโซลูชันเพื่ออาคารที่ปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นี่คือเลื่อยสุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่อตัดทะลุกำแพงคอนกรีตหนาได้อย่างง่ายดาย เลื่อยนี้สามารถตัดลึกได้ถึง 20 นิ้วในครั้งเดียว ทำให้เหมาะสำหรับงานรื้อถอนขนาดใหญ่ หรือตัดเปิดประตู และหน้าต่างในโครงสร้างที่แข็งแรง ด้วยมอเตอร์ที่ทรงพลัง เลื่อยนี้จึงสามารถจัดการกับคอนกรีตที่แข็งที่สุดได้อย่างสบายๆ ใบเลื่อยที่ออกแบบมาเป็นพิเศษช่วยให้ตัดได้คมกริบและแม่นยำในทุกการใช้งาน ในขณะเดียวกันยังช่วยลดความเสียหายต่อโครงสร้างรอบข้างได้อีกด้วย คุณชอบนวัตกรรมก่อสร้างเรื่องไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกเราหน่อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ